มาจากกินข้าว มีอิหยังถ่ายแต่คลิปกินข้าวบ่แม่นเด้อ อีเฮ็ดอิหยังเฮ็ดเป็นหมดอยู่ผู้ใดสิมาถ่ายคลิปกินแต่ข้าว เกี่ยวกับพริกหยวก ขอโทษด้วย มันข้าวเหนียว แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม ขัดแต่ปลาอีตู ไม่ใช่อุปสรรคเรากินได้แซ่บเหมือนเดิม พริกหยวกพี่น้อง พริกหยวกพี่น้อง หัวปลาเหรอ ปลานิ้น น้ำไม่สม ตอนนี้ไงจ้ะ กินข้าวแล้วเอา แค่นี้ก็แซ่บแล้วหัด ลองกินเบิ่งเด้อมะระขี้นก พริกหยวก มาค่ะพริกหยวกโอ้ยโทษทีพี่น้อง เขามันเงีย มันแก่ลูก
Ja. Mamma, vad är det?
แกงหน่อไม้ส้ม
Aha. Jag var mamma.
โห
I vet inte
ไหนอะ
Den.
หน่อไม้อยากให้หนูกินเยอะ หน่อไม้ต่างเขาตัก
ทอดท้อง
เราปวดท้องพอแล้วลูก กินแล้วนาง แข่งหวานเข้าปาก เสร็จปากอีนี่เลย หอมแดง บ้านเขามันแซ่บ มดเมียงมัน หมดเมียงมันพะยะค่ะ ทดน้ำหน่อยเนาะ รักกินนก พริกมาสกัดแบบพริก หอมแดง กินได้ หอมแดง ไม่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ เนื้อปลา อุบาทซาซัวครับ กินข้าวอยู่กับท้องห้อง หามเอ้ย อับอายใครหนากูคักท้อง มึงก็บ่ให้เกียรติกูเนี่ยเนาะ ให้กูกินอิ่มก่อนมึงจะสิห้องก็บ่ท้องเอ้ย คลิปนี้ ผู้ใดบ่เคยกินหมากมะระขี้นกไปกินเด้อ กับแจ่ว บักพริกหยวกสำหรับคนที่อยากกินผัก มันของดีเด้ แก้ทุกอย่าง
Mia. Mia. Mamma, du måste din mat.
ไม่เอาหรอกลูกพอแล้ว ไม่ให้กิน
Kom din mat.
กินไม่ได้
Nej.
กินน้ำใหม่ไม่อยากกิน หอมแดง งึดคนสิไปกินหอมแดงนำเด้บัดทีนี้ เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาเป็นมะระขี้นกนะคะ ใครไม่เคย ผู้ใดอยากหัดกินมะระขี้นกก็ไปกิน แกงหน่อไม้ส้มส้มๆ แล้วก็แจ่วพริกหยวก มะระขี้นกนะ เอ้ย บ่อยากซีด เข้ากันอำลำก็อย่างนี้ เหลือสองอัน หอมแดง บ่เห็นคลิปกินก็อย่าจ่มหลายเด้อ แฟนคลับเอ้ย นางเอกก็บ่มีเวลา มานั่งกินให้เบิ่ง <laughs> มันยุ่ง มาถ่ายคลิปพวกเจ้าเบิ่ง เบิ่งคือจั่งข่อยบ่ยุ่งเด้ จริงๆ ข่อยสุดสวิงดิงโก้พี่น้อง หายใจทั้งเหงือกก็ว่าได้ บ่แม่นข่อยปากเป็น ไอ้ข่อยเป็นหยังให้ข่อยสาบานโลด มาถ่ายคลิปพวกเจ้าเบิ่งนี่ บ่แม่นว่าข่อยขี้ๆ แล้วตดคักๆ เลยนี่ หัวตดคักๆ เลย ยุ่งหลายยากหลาย เข้าลูกปะ พอแล้ว ไปก่อนเด้อค่ะ แซ่บๆ คลิปนี้ ไผอยากหัดกินนั่น มะระขี้นกก็กินคือจั่งยายนี้ อัน เบิ่งเนื้อลองกิน เปิดคลิปเบิ่งก็อ้าปากกินนำโลด ครับ ยายนีพากับขม มันสิเซาขม <laughs> มันสิเซาขม เห็นอีปอบนี่ อีปอบกิน ก็เลยเซาขม กินนำรูปภาพจังซี่แหม ได้ผลหลายคนเลยเด้ ไปแล้วจ้า